สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้วันหยุดนะคะ วันอาทิตย์ ก็เลยแบบว่าออกมาดูบรรยากาศข้างนอก เพราะว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนมันเข้าหนาวแล้วนะคะ เพื่อนๆคะเห็นข้างหลังขวัญไหมคะที่เป็นก้อนๆนะคะ เพื่อนๆว่ามันคืออะไรคะ มันเป็นหิมะหรอคะไม่ใช่นะคะเขาไม่ได้ปั้นหิมะไว้นะคะ <laughs> เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้ค่ะ ขวัญมาใหม่ๆขวัญนึกว่าเขาปั้นหิมะไว้นะคะไม่ใช่ค่ะคือมันเป็นเนี่ยค่ะที่เขาเกี่ยวข้าวเสร็จใช่ไหมคะบ้านเราก็เรียกฟางเนาะเขาจะอัดไว้นะคะอัดไว้นี้แล้วก็เอาพลาสติกสีขาวๆเนี่ยค่ะคลุมไว้เพราะว่าเพื่อที่จะไปทำ เพราะว่า ถ้าเอาทำอย่างนี้ค่ะ ถ้าไม่เขาไม่ทำไว้อย่างนี้นะคะมันจะโดนหิมะเดี๋ยวหน้าหนาวโดนหิมะมันก็ ใช้ไม่ได้อะค่ะใช้การไม่ได้ ไปค่ะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆกันเนาะ เนี่ยค่ะตรงนี้จะเป็นหนองน้ำเมื่อก่อนน้ำไม่ค่อยมีนะคะน้ำไม่เยอะ น้ำน้อยๆค่ะ ลงไปงมบักหอยได้เลยนะคะอยู่ข้างล่างแต่ตอนนี้น้ำมันขึ้นมาเยอะ เพราะว่า ถ้าเอาทำอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่เขาไม่ทำไว้อย่างนี้นะคะมันจะโดนหิมะเดี๋ยวหน้าหนาวโดนหิมะมันก็ ใช้ไม่ได้อะค่ะใช้การไม่ได้ ไปค่ะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆกันเนาะ เนี่ยค่ะตรงนี้จะเป็นหนองน้ำเมื่อก่อนน้ำไม่ค่อยมีนะคะน้ำไม่เยอะ น้ำน้อยๆอะค่ะ ลงไปงมบักหอยได้เลยนะคะอยู่ข้างล่างแต่ตอนนี้น้ำมันขึ้นมาเยอะ นี่มันจะเป็นที่ของใครของมันนะคะที่ตกปลา ได้หรือเปล่าไม่รู้เขาก็จะมาตก เล่น อู้ผักกาด เก็บผักกาดดีบ่ เนี่ยค่ะบักพริกต้นบักพริกก็เริ่มแห้งเหี่ยวหมดแล้ว โอ้น้ำเยอะมากเลยค่ะเมื่อก่อนมางมหอยสระนี้นะคะ เป็นสระ ใหญ่นะคะแต่ว่า เราไม่รู้ทำไมน้ำมันเยอะนะช่วงนี้ น่าจะไม่มีนะบักหอยนะคะ นี่ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็พามาดูบรรยากาศ ตอนกลางวันนะคะตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสอง ดูบรรยากาศเนี่ยค่ะเขาก็มาตกปลากันอีกแล้วนะคะ ฝุ่น หนาวมากไม่ค่อยมีแดดนะคะช่วงนี้ เมื่อก่อนมันยังไม่มีแบบนี้ค่ะที่กั้นแบบนี้ อันนี้เขาทำใหม่ ดูบรรยากาศ